ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับ ที่เราจะมาทำการวิเคราะห์ภาพรวม สดๆ เรียลไทม์นะครับ แล้วก็ตอบคำถามหุ้นรายตัวนะครับ ท่านนักลงทุนสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เอ่อ Facebook ไอร่าของเราโดยตรงเลยนะครับ เราจะตอบคำถามให้นะครับสำหรับหุ้นรายตัวเพื่อ ปรับปรุงพอร์ต ว่าควรทำยังไงนะครับ ควรซื้อควรขายนะครับ เราตอบตรงๆไปเลยนะครับ เรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับ ภาพรวม ดัชนีก็บวกบวกลบๆนะครับ วันนี้ ทรงตัวนะครับ ก็มีการเก็งกำไรเป็นรายตัวนะครับ เมื่อวานนี้ก็ปั่นป่วนไปนิดนึงนะครับ ในตัวของ เดลต้านะครับ ซึ่ง ก็ทำให้ดึงดัชนีวันนี้ก็ดึงเยอะนะครับ วันนี้ลบไป สิบเอ็ด จุด นะครับ ในแง่ของ ก็เดลต้าเองเนี่ยแผงฤทธิ์นะครับ ทำให้ภาพรวมเนี่ยผันผวนบิดเบือนเนี่ยไม่ได้ผันผวนบิดเบือนนะครับ วันนี้ ตัวเดลต้าก็มีผลต่อดัชนีทันทีเลยก็ประมาณ หก จุดประมาณนี้นะครับ หก หก เจ็ด จุด นะครับ หก เจ็ด จุด จริงๆดัชนีวันนี้บวกนะครับ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยลบ แต่วันนี้บวกนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ต้องดูกันต่อก็คือค่าเงินไม่ยอมแข็งเลยนะครับ ตราบใดที่ตัวเลขโควิดยังไม่ยังไม่ลดลงนะครับ มีทำนิวไฮอีกด้วย <laughs> นะครับ แต่ก็ มันมาถึงจุดที่ overbought มากนะครับ ทำให้ต่างชาติเองเนี่ย ไม่กล้าขายตรงนี้แล้วแหละ นะครับ เพราะว่าเงินบาทมันแถวๆใกล้ๆสามสามเนี่ยมันมันถือว่ามัน มันมัน overbought เสี่ยงจะขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนได้สูง ถ้าเกิดมันมีแนวโน้มจะแข็งค่าได้นะครับ ถ้าตัวเลข ประเด็นก็คือ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันต่อนะครับ ก็คือตอนนี้ ผมว่าตลาดไปลุ้นวัดวัคซีนทางเลือกของหมอบุญ กันมากขึ้นนะครับ ว่าว่า จะเป็นยังไงนะครับ ถ้ามาเร็วอย่างที่คิดอย่างที่คุยกันนะครับ มาเร็วอย่างอย่างอย่างที่คุยว่าภายใน ห้า ยี่สิบล้านโดสนะครับเซ็นสัญญาแล้วก็จะมาภายในเดือนนี้ห้าล้านโดส ตัวที่ใกล้เคียงกับไฟเซอร์นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะทำให้ sentiment ตลาดกลับมาดูดีเลยนะครับ ก็ต้องดู อาจจะต้องดูถึงวันจันทร์นะครับว่า ว่าตอนนี้คือมันมีข่าวไปข่าวมาว่าไฟเซอร์ปฏิเสธนู่นนี่นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือ ว่าฟังการให้สัมภาษณ์ของหมอบุญแล้วท่านก็บอกว่า เอกสารมันเยอะอะ สี่ห้าสิบหน้าต้องใช้เวลา อ่าน อ่านให้ให้ทีมกฎหมายอ่านให้ให้ชัดเจนว่าไม่ไม่เสียเปรียบไม่อะไรนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรก็น่าจะลงนามได้ในเร็วๆอาจจะวันนี้เลยก็ได้นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่รอดู ตลาดรวมเองก็ไม่ไม่ค่อยอยากลงเท่าไหร่นะครับยืนยืน อยู่แนวแนวตรงนี้มันเลยมีแรงขายเยอะมันเป็นเส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันซึ่งเมื่อก่อนเป็นแนวรับปัจจุบันกลายเป็นแนวต้านนะครับก็สู้ๆกันอยู่ นะครับตอนนี้ก็ไปลุ้นกันวัคซีนทางเลือกว่าว่าจะเป็นยังไง นะครับในส่วนของตัวอื่นลองมาดูค่า ราคาน้ำมันนะครับ ราคาน้ำมันก็ปรับฐานอยู่นะครับก็โอเค ส่วน ภาพรวม ก็คะไปนะ จี พี เอส ซี เราก็ได้คอมเมนต์บายนะครับก็ยังคงขึ้นไม่หยุดเลยนะครับ ว้าวบ้านปู เบรก ไอซ์แลนด์ได้แล้วบวกแรงเลยนะครับที่ผมพูดมาตลอดนะครับว่ามันน่าซื้อเอา X นะครับ ตอนนี้มันผ่านไปแล้ว อืม สวยงาม เรามาดูคำถามกันดีกว่า นะครับ ตรงนี้คำถามไม่มีเลยนะครับ คุณปัทมนสวัสดีครับ ยู พี เอ กับอมตะ ยู พี เอ ยู พี เอ อืมชนแนวต้านแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เป็นดาบปักวิญญาณวอลุ่ม แค่ชั่วโมงนิดๆเองมหาศาลเลยนะครับ น่า take profit มากกว่านะครับ อมตะ อืมอมตะสวย นะครับ ก็ไปลุ้นแนวต้านข้างบนแล้วนะครับ สิบเก้าแปด ใกล้ๆยี่สิบบาทนะครับสวยงามซื้อตามได้นะครับ เค ซี อี เค ซี อี ยืนนะครับ ไม่ค่อยสวยอ่ะ ไม่ค่อยสวย จุดคัดนะครับก็คือหลุด เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด บาทลงไปอ่ะ หลุด เจ็ดสิบสอง ดีกว่า หลุด เจ็ดสิบสอง ก็จะเป็นจุดคัดนะครับ เอส ซี จี พี แนวโน้มเป็นยังไงนะครับ ว่ามันเริ่มมี bearish divergence นะครับ ไม่ค่อยเตือนนะครับว่ามันมันขึ้น มันพร้อมจะปรับฐานแล้วนะครับ ครับ น่าจะขายก่อนทำกำไรระยะสั้นนะครับ น่าจะกำไรกันหมดนะครับ ราคา all time high สวัสดีเจ้า ชอ จี พี เอส ซี ยินดีด้วยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ target แปดสิบแปด บาทนะครับ เชียงใหม่เป็นยังไงบ้าง คนติดน้อยนะ พี่ชายมาจากเชียงใหม่ บอกมีแต่คนเตือนขอให้โชคดี มากรุงเทพคุณพัฒนากร ดับเบิลยู เอช เอ ดับเบิลยู เอช เอ อ๋อ ต้องทะลุก้อนนี้ให้ได้นะครับ ก็สามบาทยี่สิบสอง ถ้าเบรกได้ที่สามบาทสี่สิบเลยนะครับ Global สั้นๆนะครับ อ๋อสั้นๆเป็น negative นะครับเข้าสู่มีสัญญาณการปรับฐานนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสาม แนวรับแรกถ้าหลุดนี่ ลงได้ลึกเลยนะครับลงได้ถึงยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบนะครับ คุณ อ่านไม่แน่ใจอัญรัตน์เหรอ แฟนซี F A N C Y อ่าแฟนซีโอเคนะครับ ก็น่าจะ sideway up ขึ้นไปนะครับแนวต้านอยู่ บาทยี่สิบกับบาทสามสิบนะครับ แซมโก้ ไม่มีอะไรเลยไม่น่าสนใจ ไม่มี volume ไม่มีอะไรด้วย สลับสวัสดีคุณน้อย แฟนตัวจริงมาแล้วเหรอครับ คุณกฤษณะ บุ๊ก B R O O K ไม่มีอะไรไม่มีวอลลุ่ม C H G โอ้มีสัญญาณขายนะครับ จุฬารัตน์โรงพยาบาลโรงพยาบาลนี่มีหลายตัวมันเป็นสัญญาณขายนะครับ Sell on Fact นะครับ คุณน้อยถามลูกรักมานะครับ ไอ อาร์ พี ซี วันนี้ Volume Alert นะครับ Volume Volume Alert เอ่อ สูงสุดในรอบ สี่ห้า วันที่ผ่านมานะครับนี่เพียงแค่ชั่วโมงกว่าๆ Volume ก็ไปร้อยล้านละนะครับแล้วก็เป็นแรงซื้อนะครับ ก็ทยอยซื้อได้นะครับทยอยซื้อได้แล้วก็มองแนวต้านอยู่ที่ สามบาทแปดสิบสี่ นะครับ น้องเมย์ ดับเบิลยู ไอ ซี อี ไม่มีอะไร ยืน Triple I นะครับ ก็ไม่สวย ยังไม่มีอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่สวย ยังต้องรอ volume confirm อาจจะเล่นอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามันทะลุ สิบสาม บาทได้นะครับ คาราบาวกรุ๊ป เก่งเนี่ยกลับมา ก็ยืนหายหายนานไปแล้ว อืม ระวังนะครับ overbought พอสมควร ชัยโย ชัยโยก็ เมื่อวาน volume ไม่เยอะ โอเค รอเบรก สิบห้าบาทสี่สิบ นะครับ จะเป็นสัญญาณซื้อระลอกใหม่ ข้างบนนู่น สิบ สิบเจ็ดหรือ สิบแปด บาทเลยนะครับ คุณสรวิทย์ดูโฮม ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ let profit run นะครับ มัน uptrend อะ เชียงใหม่ก็ติดนะครับ กระจายทั่วถึงทั่วถึง นะครับ วิธีลด ลดการแออัดของเตียงในกรุงเทพนะครับ ปตท.เป็นไรไม่รู้รอบนี้ น้ำมันก็อยู่ต้องเจ็ดสิบกว่าเหรียญแต่ว่า นิวโลนิวโล ก็คง ไม่มีอะไร ลงมาเยอะ แต่ไม่น่าซื้อเลยรอบเนี้ย นะครับ อืม
โอ้ยรองเท้าไทยสวยจัง เป็นเป็ดใช่ไหม เป็นเป็ดหรือเปล่าโอ้ยสวยนะ ว้าวเป็ดว่ายน้ำว่ายน้ำใช่ไหมเป็ดไม่ได้โอเคโอเค ได้นะ
บี ซี อ๋อไม่มีอะไร
Maybe ten years I get it. I I keep trying, yeah.
เดี๋ยวตอบให้จบเลยนะครับ ไทยคม
Never gonna happen.
ไทยคมก็ไม่มีอะไรอยู่ที่แนวรับอยู่นะครับ คุณแสงระวี บีกิมกับท็อปนะครับ เอาบีกินสวยนะครับ น่า follow ตามนะครับแนวต้านอยู่ประมาณ สี่สิบหก บาท ไทยออย ไม่สวยเลย เพิ่งจะ new low ก็ดูลุ้นว่าวันนี้จะมี reversal pattern ได้ไหมนะครับ มันลงมาเยอะนะครับ overbought
ให้เอาไหม
oversold นะครับ โกเบก ไม่มีอะไร
ไปแล้ว ทำให้แล้ว
เอส ซี จี พี ตอบไปแล้วนะครับ จี พี เอส ซี ก็ ถือต่อนะครับ ก็มอง target ข้างบนนะครับ แปดสิบแปด
ขึ้นไปเลย สวยขึ้นไปเลย
สวยงาม นะครับ
ไปนู่นแล้ว
คุณวิทยา ดับเบิลยู ไอ ซี อี ได้พูดไปแล้วนะ ไม่มีอะไรเหมือนกัน
ปกติ
ดับเบิลยู เอส เอ
สิบรอบ แต่ห้าวันผ่านไปเรื่อยว่าทำตีหนึ่งตีสอง
ก็สวยนะครับ กำลังปรับตัวขึ้นนะครับ แนวต้านอยู่อยู่ สามบาทยี่สิบหก สามบาทสามหก
มีแต่ว่าเดินเดินเยอะกิโล ใช้รถบ้านหรือเดิน
เอ ดับเบิลยู ซี
เขามีชื่อไปเลยห้าสิบรอบ
กำลังฟอร์มตัวเพื่อจะมี rebound นะครับ แต่ก็ยัง ยังต้องต้องรอให้มีแท่งเขียวอีกแท่งหนึ่งนะครับ ถึงจะซื้อตามได้ โอเค วันนี้ก็ตอบครบแล้วนะครับ เจอทีวันจันทร์นะครับ ครับ สวัสดีครับ